อ่อมหมูใส่ฟักทองมาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนำหมูไปผัดกับ กะทิพริกที่เราโขลกไว้นะคะ พริกก็จะมีหอมแดงตะไคร้ ใส่กะปิไปนิดหน่อยค่ะ ผัดใส่กับหมู จนแห้งแล้วก็เติมน้ำขลุกขลิกนะคะ ว้าว หม้อเดือดแล้วค่ะ ระหว่างนี้เราใส่เกลือ ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่รสดีนะคะ เพื่อเพิ่มชูรสนะคะ พอเสร็จแล้วก็ใส่ฟักทองไปเลยค่ะ ใส่ฟักทองไปเลยค่ะ ตอนนี้ฟักทองสุกหมูเริ่มสุกแล้วค่ะ ดูสิคะ สุดท้ายใส่นี่เลยค่ะ ใบนางรักเลย ใส่ใบนางรัก ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะอ่อมฟักทองใส่หมูของเรา เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ น่ากินไหมคะ ดูสิคะ